ธงแดงพ่นพิษทำก้องสมเกียรติพลาดโพเดียมคว้าที่ 4 รุ่นโมโตทูศึกไทย GP 2024 ปิดฉากการแข่งขันโมโต GP 2024 สนามที่ 18 รายการ PT กรังปรีออฟไทยแลนด์ไปอย่างประทับใจผู้ชมทั้งสนามช้าง เมื่อก้องสมเกียรติจันทรา เจ้าของรถแข่งหมายเลข 35 ในรุ่นโมโตทูจากอิเดมิสึฮอนด้าทีมเอเชียนั้น สร้างปรากฏการณ์สมเกียรติ fever ท่ามกลางแฟนชาวไทยที่รวมพลังเชียร์กระหึ่ม ทั้งจันทราสแตน และฮอนด้าสแตน พร้อมอุปกรณ์เชียร์ครบมือ ด้วยการโชว์ปล่อยธงชาติไทยผืนยักษ์ และป้ายสีแปลอักษร พร้อมเทคนิคการกางร่มสลับสีเป็นหมายเลข 35 ของก้องสมเกียรติจันทรา และก้องทัชกรบัวศรีดาวรุ่งนักบิดไทยในรุ่นโมโตทรีเจ้าของหมายเลข 5 จาก Honda ทีมเอเชีย โดยในส่วนของการแข่งขันนั้น แม้ก้องสมเกียรติจะได้ออกสตาร์ทจาก grid ที่ 13 แต่ก็ฝืนอาการบาดเจ็บควบรถแข่งคู่ใจ ไล่แซงคู่แข่งได้ทุกรอบ จนสามารถขึ้นมาอยู่ที่อันดับที่ 4 แต่กลับเกิดเหตุธงแดงในช่วง2รอบสุดท้าย เนื่องจากมีฝนตกลงมาทำให้ก้องนั้นจบการแข่งขันด้วยอันดับดังกล่าวในที่สุด พลาดการขึ้นครองโพเดียมใน home race ทิ้งทวนในรุ่นโมโต2ก่อนจะขยับขึ้นสู่รุ่นพรีเมียร์คลาสโมโต GP ในฤดูกาล 2025 ไปอย่างน่าเสียดาย
สำหรับวันนี้เป็นวันแข่งครับใน Home GP ก็สตาร์ทในตำแหน่งที่ 13 ครับ แล้วก็ไล่จนมาถึงในตำแหน่งที่ 4 แล้วก็เหลืออีก 2 รอบแต่เราก็ได้เจอธงแดงครับ ก็สำหรับในวันนี้ก็ทำอย่างเต็มที่แล้วครับ ขอบคุณพี่น้องแฟนๆชาวไทยทุกคนที่ support แล้วก็เป็นกำลังใจเชียร์ผมมาตลอด ขอบคุณทุกคนที่มาเชียร์ผมทั้งในสนามแล้วก็ทางทีวี ขอบคุณทุกคนมากๆครับ ผม รู้สึกดีใจมากๆ แล้วก็ตอนช่วงที่แข่งเสร็จ ผมรู้สึกว่าผมเหนื่อยมาก แต่พอผมได้ไปจอดที่จันทราสแตนแล้วก็ได้เห็นพี่น้องแฟนๆชาวไทยมาเชียร์กันที่สนามเยอะผมรู้สึกว่าผมหายเหนื่อยเลยครับ ขอบคุณทุกคนมากๆครับ ตอนตั้งแต่วันศุกร์ครับเรามีได้ทำการซ้อม ผมก็ได้ย้ายจากเบรกที่เท้าไปไว้ที่มือ แล้วก็พยายาม เริ่มใช้ตั้งแต่วันศุกร์ในช่วงวันศุกร์ตอนซ้อม แล้วก็พยายามปรับความเข้าใจว่าเราจะใช้ตรงไหนได้บ้าง ตรงไหนเราสามารถใช้เบรกหน้าได้อย่างเดียว ตรงไหนเราต้องใช้เบรกหลังอะไรเงี้ยครับแล้วพอได้ปรับใช้ก็รู้สึกว่าค่อนข้างดีครับ แต่ในช่วงวันแข่งเราแข่งกันค่อนข้างหลายรอบเราแข่งกันทั้งหมด ประมาณ 20 รอบเพราะเราเจอธงแดง ก็ผมรู้สึกเจ็บ ในช่วงเหลือประมาณ 5 รอบสุดท้าย ตอนช่วง ที่เริ่มเข้าโค้งสุดท้ายครับเพราะตอนแรกผมรู้สึกว่าผมยกลึกได้ แต่พอมารอบหลังผมเริ่มยกลึกไม่ได้ เพราะเท้าไม่สามารถที่จะแตะเบรกได้แล้วอะไรเงี้ยครับแต่ก็ทำอย่างเต็มที่แล้วครับ ในเรื่องต่อไปก็จะทำการแข่งขันกันที่มาเลเซียนะครับ ก็ ผมก็จะทำให้เต็มที่ครับทำให้ผลงานให้ดีที่สุดครับ อยากให้ทุกคนไป support แล้วก็เป็นกำลังใจเชียร์กันที่เซปังหรือผ่านทางทีวีกันเยอะๆครับขอบคุณครับ
ในสนามนี้ถือว่าเป็นสนาม home race ของสมเกียรติจันทราเลยนะครับผมน้องก้องเขา เต็มที่ครับถึงแม้ว่าขาเจ็บนะครับ เขาก็พยายามวันแรกนะครับเขาก็พยายามทำแบบเต็มที่เลยนะฮะ qualify Q1 เขาได้ที่ 1 พอนานๆไปแล้วต่อไป Q2 นี่มันเจ็บมากขึ้นก็เลยเข้าไปเป็น อันดับที่ 13 นะฮะแต่จริงๆแล้วตอนที่เราเปลี่ยนจากเบรกเท้าขึ้นมาเป็นเบรกมือที่แทนนี่นะครับก็รู้สึกว่าทางน้องก้องนี้ก็ปรับตัวได้ วันนี้พอใจมากครับถ้าไม่ตีธงแดงก่อนนะครับ แน่นอนที่ 3 เรามีได้เฮขึ้นโพเดียมแน่นอนเลยครับผมสำหรับ MotoGP นะครับ สนามแรก ที่ประเทศไทยบุรีรัมย์นี่นะครับผมการเตรียมตัวนี่นะครับก้องก็ต้องเริ่มเรียนรู้ใหม่ๆเพราะว่ากับ Moto2 นี่รถมันคนละแบบความแรงแล้วก็มีเครื่องไม้เครื่องมือการที่จะเข้าโค้งการที่จะแบบว่าทรงตัวอะไรที่จะโยกอะไรเนี่ยมันต่างกันกับ Moto2 สิ้นเชิงนะครับก้องต้องเรียนรู้ใหม่ครับก็จะใช้สนามบุรีรัมย์นี่แหละครับมาซ้อมก่อนเพื่อที่จะให้ตัวนี้เคยชินกับรถก่อนก่อนที่จะมารู้ว่าตัวเองจะต้องใช้กำลังในส่วนไหนครับแล้วก็รักษาขาที่เจ็บด้วยครับผมครับก็สำหรับ 10 ปี ของที่ท่านลุงเนวินฝันไว้นะครับ Race to the Dream Road to MotoGP 2025 วันนี้เราทำได้แล้วน้องก้องไปสู่ MotoGP คนไทยคนแรกนะครับในประวัติศาสตร์นะครับก็ฝากนะครับก้องไปได้แล้วแต่ก้องต้องการคนเชียร์นะครับพวกเราช่วยกันเชียร์แรงเชียร์ของก้องเนี่ยที่ก้องเหมือนฟังโอ้โหแกแหมมัน ใจฟูขึ้นมาเลยครับพวกเราช่วยกันเชียร์สมเกียรติจันทราฝากด้วยนะครับ MotoGP ปีหน้าก็เบอร์ 35 ครับผม